สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับอ้น เรโทร ไฮไฟนะครับวันนี้นะครับมารีวิวกับ จูนเนอร์ Yamaha นะครับรุ่น CT-X1 นะครับระบบ NFB PLL Multiplex นะครับ เป็นระบบแยกเสียง Multiplex อิสระนะฮะ เสียงดีเสียงใส ใช้ได้ทั้ง FM แล้วก็ AM นะครับ หน้าปัดเป็น 76 ถึง 90 แต่เราจูนขึ้นไทย 87 ถึง 108 ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่องสวยงามหน้าปัดทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ หน้าปัดทำมาจากอลูมิเนียมหนาๆ สวยงามจริงสวยงามมากนะครับ กว้าง 17 นิ้วสูง 6 นิ้วนะครับ ลึก 11.5 นิ้วนะฮะ ตัวเครื่องใหญ่จริงนะครับ ของ Yamaha นี่ ไฟเรืองแสงสีส้มนะครับ ไฟตรงเข็มก็สีส้มนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน เรามาทดสอบกัน ก่อนทดสอบนะครับเรามาดูกันก่อนว่าหน้าปัดนี่มีอะไรบ้างนะครับ Switch Power Volume นะครับเร่งเสียง ตรงนี้เป็นฟังก์ชันนะครับขวาสุด AM FM Auto Tuning FM และตรงซ้ายเป็น FM Mono นะครับ ซ้ายสุดเป็น Call Check นะครับก็เป็น สัญญาณตืดนะครับนี่สัญญาณจะเป็นอย่างนี้ นี่สัญญาณโทนอย่างนี้นะครับว่าเราต่อสาย ถูกหรือเปล่านะครับ Signal Tuning ที่หมุนหาคลื่นนะครับขนาดใหญ่ทำมาจากอลูมิเนียมนะ เรามาลองทดสอบกัน คลื่นแรกเลย ก็จะเป็นคลื่นรัฐสภา
รัฐสภาเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
จะอยู่ประมาณนี้ครับ 76
ครับว่ามีการขุดลอกมีการอะไร เช็คปริมาณ
ถ้าเกิดว่า ของคนไหนนะครับคลื่นรัฐสภามาอยู่ประมาณนี้นะฮะ นี่จะอยู่ประมาณนี้นะครับมันจะไม่ถึง108นะครับ
อันนี้เราก็จะมีการเตรียมการ
มันต้องมาถึงมันต้องมาขึ้นมาจากตรงนี้นะ
ล่วงหน้าตามศักยภาพ
ปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี
ไฟตรีโอติดนะครับ
Good Time Radio 88.5
88.5 ต้องอยู่ตรงนี้นะ
ดอกกระเจียวงาม
ฉันยังทน
แค่หลอกลวงกันว่ารัก
ตัวเองให้ดี อวยพรให้เธอสุขี
พ่อพระยาแล เจ้าพระยาภักดีชุมพล
ชาติตลอด1สัปดาห์ ถ้านอกโซนอาเซียนไปนะคะก็
ทีนี้เรา muting on นะครับ muting on ก็จะอยู่ตรง FM Auto นะ
มีที่ศรีลังกา เสียชีวิต จากพายุไซโคลน
ถ้า muting off ก็จะเป็น FM mono ไปเลย
ที่ประเทศศรีลังกา เสียชีวิต 400
เห็นไหมครับ เวลาหมุนเลื่อนขึ้นเนี่ยจะมีเสียงซ่าๆรบกวน
วันนี้ช่วงนี้เราก็เฉลิมฉลองกัน
เธอเป็นไงเป็นอย่างฉันบ้าง
ปากเลย แม่ตกใจ แม่
เป็นตามกรรมพันธุ์เบาหวาน ไม่ใช่
ครับ
รับคลื่นได้ดีขนาดนี้นะครับ จูนโดย scope เลยนะ ใช้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ ไม่ได้แบบจูนแบบมั่วๆเล่นๆ
นี่บัตรไว้ที่โน่นี่
4นะคะ100.45คือบาง
สบาย เน่งก็ถามว่าใครบอกล่ะอาบอกว่าใครๆเขา
ตรงนี้จะมีเสียงซ่าเยอะนะ ถ้าหมุนมาทางซ้ายมือ เสียงซ่ามันจะน้อยลงนิดหนึ่ง
โดยกาแฟตราฮีโร่ 8 in 1 และโก โบริคอฟฟี่หอมเข้มเต็มรสกาแฟแท้โปรคู่กันและโปร
FM mono นี่เสียงซ่าจะไม่มีเลยนะครับจะเป็นระบบ mono
ที่เป็นบางวิชากับพุ่นตอนบ่ายพุ่น
ทางอยู่ยังอยู่ในเขตของจังหวัดประจวบอยู่ครับ
นี่จอสร้อย
กำลังเดินทางลงใต้เพราะเมื่อวาน
พูดง่ายๆว่าท่านรอซูล
แล้วก็ 26-35 อยู่ราวๆ 19%
โอ้เสียงเคลียร์มากครับ
นะคะช่วงวัยหนุ่มสาวกำลังทะมัดทะแมงขยันขันแข็งทำงาน
รับชัดเสียงเคลียร์มากนะฮะ ท่านใดสนใจนี่
คืออายุระหว่าง 36-45 ปีก็อยู่แถวๆ
จัดมาเลยครับราคาเพียง 2,200 นะครับ
25% นะ
ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับ กับไอ้ Yamaha รุ่นใหญ่แบบนี้
คือประมาณป
ตัวฉันสวย กับดาวนั้น ผิวสองข้าง เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มา
ซ่อมมาประมาณสัก100,000ซึ่งโอกาสมีอยู่แล้วครับเพราะว่า
อันนี้ 107.25 แล้วนะครับ สุดละ108ครับ
ที่เราผลนะคะผลลัพธ์ก็จะใช้ได้ในช่วงเวลานั้นโดยประมาณอาจจะ
รับดีรับชัดนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ
ย
จัดืมา
นยาวออกมาอีกสักหน่อย
ในราคา
ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น ผลตรงนี้นะคะก็จะใช้ได้ในช่วงเนี้ยเวลานั้น
2,200 บาทเท่านั้นเองนะครับ เครื่องนี้นะครับ Yamaha CT-X1 นะครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถึงเวลาที่เราเลิก
เครื่องสวยตำหนิน้อย ขอบไม่มีตำหนินะฮะ ขอบสวยๆ
นะคะ
FM ได้นะครับ FM ได้เรามาลองที่ AM
อาจจะใช้โทรศัพท์ไปเก็บข้อมูล เอาข้อมูลที่คนอื่นทำแล้วก็เอามาบอกเรา
ในการต่อสู้ทุกครั้ง
อ้าว AM ทางขวา
ฮู้อยู่ หมู่เฮานี่ก็ต้มเหล้าแอบต้ม
นี่ครับ AM เราไม่ได้ต่อเสาอากาศนะครับ ถ้าต่อสายอากาศนี่จะ รับได้ดีกว่านี้เยอะ
บางคนล้มปุ๊บ ตายปั๊บเลย
นี่ครับ อันนี้ AM นะ
บำรุงโลหิต ยาผงยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้า แก้กระษัยสตรีประจำเดือนไม่ปกติ คลอดบุตรอยู่ไฟไม่ได้
ก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ของ เจ๊